กายคือต้นโพ ใจดุจกระจกเงาใส จงหมั่นเช็ดถูอยู่เสมอ อย่าให้ฝุ่นละอองจับได้ บทกวีที่สมบูรณ์แบบนี้ สะท้อนแนวทางการปฏิบัติที่ต้องขัดเกลาตนเองอยู่เสมอ เหล่าภิกษุรูปแล้วรูปเล่าที่ได้ผ่านมาพบเห็น ต่างพยักหน้ายอมรับ ดูเหมือนว่าผู้ชนะนั้นได้ถูกตัดสินแล้ว หากแต่ว่าเสียงกระซิบแห่งปัญญานั้นได้เดินทางไปถึงโรงครัว เวหลังเด็กในโรงครัวได้สดับรับฟังเสียงท่องบทกลอนของท่านเสินซิ่วจากในห้องครัวผ่านการสนทนาจากกลุ่มพระภิกษุ ก็หยุดมือจากการตำข้าว เขาสดับฟังอย่างตั้งใจและรู้ได้ในทันทีว่า กระจกเงาถึงแม้จะใส นั้นยังก็สามารถถูกทำให้แปดเปื้อนได้ นี่ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้าย เขาเดินออกมาจากเงามืดไปยังกำแพงแห่งแสงสว่าง และด้วยความที่ตนไม่รู้หนังสือ จึงเอ่ยปากขอให้ภิกษุรูปหนึ่งช่วยเขียนโศลกธรรมตอบของเขา ถ้อยคำที่เรียบง่าย แต่จะสั่นสะเทือนไปทั้งประวัติศาสตร์ โพมิใช่ต้นไม้ กระจกเงาก็มิใช่แท่น เดิมทีไม่มีสิ่งใดเลย แล้วฝุ่นละอองจะจับได้อย่างไร ดังปรากฏในภาษาจีนที่กล่าวว่า
菩提本无树，明镜亦非台。本来无一物，何处惹尘埃。
ราวกับมีหินก้อนใหญ่ ถูกโยนลงกลางสระน้ำนิ่ง ทั้งวัดสั่นสะเทือนด้วยความตกตะลึง เมื่อท่านหงเหรินมาถึง ท่านกลับใช้รองเท้าฟางลบโศลกธรรมของเว่ยหลางทิ้งในทันที พร้อมกล่าวว่า ผู้แต่งยังไม่เห็นแจ้ง แต่เบื้องหลังแห่งการกระทำอันนั้นของพระอาจารย์หงเหริน คือความเมตตาอันลึกซึ้งเพื่อปกป้องเพชรเม็ดงามจากอันตราย และในกลางดึกคืนนั้นเอง เสียงสั่งเสียและฝากฝังจากพระอาจารย์หงเหริน สังฆนายกนิกายเซนลำดับที่ ห้า แก่ท่านเว่ยหลาง เด็กหนุ่มที่ทำงานในโรงครัวผู้ที่เข้าใจถึงแก่นแท้แห่งเซนในกลางดึกอันมืดมิด บัดนี้เจ้าคือสังฆนายกองค์ที่ หก แต่จีวรนี้คือต้นเหตุแห่งภัยอันตราย จงรีบหนีไปทางใต้ทันที และซ่อนตัวจนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสม มิฉะนั้นชีวิตของเจ้าหาไม่ การสืบทอดสำเร็จ แต่การไล่ล่าเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น
หากท่านชอบฝากเผยแผ่เป็นวิทยาทานต่อต่อไปแด่กัลยาณมิตรของทุกท่าน การให้วิทยาทานคือความปรารถนาดี และความรู้ที่สามารถส่งต่อกันได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันในตอนต่อไปนะครับ